การพัฒนาแหล่งน้ำในงานชลประทาน นับว่าเป็นงานที่สำคัญและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อคนส่วนใหญ่ของประเทศครับ
ทางของตำบลบ้านด่านแล้วมันจะเป็นที่ส่งน้ำโดยเฉพาะไปเนินเขาเตี้ยๆก็เลยไม่สามารถที่จะทำคลองส่งน้ำไปได้ไกลมาก
อืม
เป็นบางพื้นที่ที่จะ
อืม
ไปได้
อืม
โดยเฉพาะของ หมู่ที่สี่เวลาสูบน้ำขึ้นมามันจะไม่ไม่ใช้น้ำไม่เพียงพอต่อ ต่อเกษตรกรที่จะขอรับน้ำ
ครับ โครงการด้านการพัฒนาแหล่งน้ำของชลประทานที่เกิดขึ้นทั่วทุกภาคส่วนของประเทศไทย ประโยชน์ที่ได้รับนอกเหนือจากการมีน้ำกินน้ำใช้อย่างพอเพียงแล้ว ความเจริญ การคมนาคมที่สะดวกสบาย อาชีพการงาน และคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ล้วนเป็นผลพลอยได้ที่มาพร้อมกัน
ถ้าน้ำมันมันขึ้นนะครับโดยที่ทำเขื่อนผาจุกแล้วก็จะทำให้แพนะแพสูบน้ำของเราเนี่ยขยับตัวขึ้นถ้าน้ำขึ้นมาเยอะเวลาสตาร์ท จะทำให้ไม่มีที่ลาดชันก็กระแสไฟฟ้าก็จะจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่
อืมก็คือสามารถช่วยประหยัดในเรื่องของกระแสไฟ
ครับ ครับ ถ้าทางเขื่อนผาจุกทำเสร็จแล้วนะครับก็สามารถเปลี่ยนแปลงอาชีพของชาวบ้านนะมีอาชีพในหลักๆก็เป็นอาชีพค้าขาย
ครับ
นะครับ แล้วก็ส่วนมากอาชีพการประมงนะทำร้านอาหาร
อืม
กลางน้ำ
ครับ
ดึงเรือเรือดึงแพ นะครับก็จะมีอาชีพใหม่ๆขึ้นมาเยอะ
การเปลี่ยนแปลงที่ตามมาพร้อมกับความเจริญ ความคาดหวังของเยาวชนรุ่นใหม่ในการมีงานทำ มีอาชีพในบ้านเกิด เพราะอะไรทำไมถึงต้องเข้ามาทำงานในเมืองครับ
แล้วตรงนี้ไม่มีมันไม่มีงานอะไรให้ทำไง
อ๋อ
ถ้าเกิดแบบว่า มันเป็นที่ท่องเที่ยวมันสวยขึ้นมาจริงๆเงี้ยคิดว่าอยากจะมาขายของเงี้ยแบบเปิดขายทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยเขาสร้างอะไรขึ้นมาเยอะเขารับสมัครงานอะไรเยอะ มันก็อาจจะมีคนกลับมา เพราะว่าเขาก็อยากทำงานกับที่บ้านไงเพราะไม่มีใครอยากจะไปอยู่ที่อื่น
ความเจริญที่จะตามมากับโครงการชลประทานเขื่อนทดน้ำผาจุก เป็นเหมือนความหวังที่เยาวชนคนรุ่นใหม่รอคอย การได้อยู่พร้อมหน้ากับครอบครัว มีรายได้และอาชีพรองรับในภูมิลำเนาของตน เป็นความหวังที่พวกเขาคาดไว้หลังจากโครงการเขื่อนทดน้ำผาจุกแล้วเสร็จ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการมีน้ำกินน้ำใช้ที่เพียงพอ ที่ใดมีน้ำที่นั่นย่อมมีสิ่งดีๆตามมา ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อาชีพการงานที่หลากหลาย ความเจริญทางด้านการคมนาคมขนส่ง ปัจจัยต่างๆเหล่านี้จะตามมาอย่างแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมาถึงครับ